ก็ในคลิปนี้นะฮะ ผมก็มาทำอีเวนต์คลาสสิกกับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ ก็คนดูอาจจะถามว่าทำไมถึงทำวันเสาร์นะฮะ ว่าวันอาทิตย์มันจะปิดแล้วนะฮะ เรามาแนะนำตัวกันนะครับ คนแรกก็คือพี่แวนนะครับ ก็เป็นชุดสีดำนะฮะ เอาละแนะนำตัวเลยฮะ คุณชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับน้องๆพี่ชื่อโอนะครับ
โอเคครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนนะน้องนะ
อ่า โอเคครับ ก็คนต่อไปนะฮะก็จะเป็นโปรดิวเซอร์นะครับของผมเองนะฮะโอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อคนนามสกุลคน
เดี๋ยวกูรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไอ้เหี้ยรู้แล้วรู้แล้วต่อไปก็จะเป็นเอ่อ <laughs> ก็จะเป็นเอ่อพี่รัตนะครับ
อ่า
ทุกคนก็ตอนนี้เขา <laughs> ดิดไปแล้วโทรศัพท์แม่งแหลกเกินนะก็นะครับ
ติด
มันก็จะเป็นอีเวนต์นะครับ ก็จะแตกต่างจากเออมันจะจะเป็นบล็อกนะครับ ทุกคนจริงๆก็ถ่ายหลาย take แล้วนะครับ แต่ว่าวุ่นวายนะทุกคนโคตรวุ่นวายอะไอ้เหี้ยถังน้ำมันเป็นเหี้ยอะไรนะ
ถ้าเรายิงกระสุนเข้าไปในห้องน้ำมันนี่มันจะระเบิด
ไม่ไม่ไม่มันมันอาจจะมันอาจจะไม่ระเบิดก็ได้ ยิงดิลองยิง
อ่านก็เยอะจะละเกิดในเพื่อน
นี่โปรดิวเซอร์ไปเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยน้ำมันหายถังน้ำมันนะ
อะมันมีนี่ไงข้างหน้านี่ไงน้อง
ไม่มันมีสองถัง
มึงเอาอีกถัง
ถังอีกถังหนึ่งหายไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันนะฮะเฮ้ยเจอบ้านมันไม่
ไอ้ที่เจอมายังวะ
คล้ายๆมันไม่ใช่บ้านนี่หว่า
จะรู้เป็น
เป็นภูเขาอะนะฮะเดี๋ยวลงนะฮะ
โอ้โห แตกออกมาเลย
ไอสถานที่นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับทะเลทรายนะฮะนี่ก็จะเป็นบล็อกบล็อกเลยนะฮะ
แตกมาปืนให้กูแตก
ซึ่งก็มีความสมจริงมากเลยนะฮะเอ้าขึ้นไปไงอ่ะ
ทำไมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ไอ้ดัสถือพายไปไหนดัสเอาไปกิน
โอเคขอขอขอกินนะขอกินเอาเอาชุดขนมปังหาย
ไอ้ดัสเจอลูกซองไอ้สัตว์
เอาดิ
เอาพี่ไปไหนพี่
เจอลูกซองเหรอ
ไอ้ดัสเจอลูกซองไอ้เหี้ยมันเอาเก็บไว้ใส่กระเป๋ามาแล้ว
ใช่เหรอไหนอะไหนอะขอดูหน่อยดิไหนครูขอดูหน้าของลูกซองหน่อยดิไม่ได้เจอลูกซองเหรอเนี่ยไอ้ได้เก็บแล้วเหรอ
ไอ้ดัสเก็บว่ะ เออมันเก็บไปแล้ว
เราไม่ไม่ไม่นั่งพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มึงนั่งดิน้อง
เฮ้ยมานั่งมานั่งดีๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันพลิกคว่ำ
ไอ้น้อง โก้
เออเดี๋ยวค่อยๆไปนะฮะมันถึงหนึ่งหมื่นเมตรเหรอเพิ่งรู้วะเนี่ยไม่ถึงสองพันเมตรเหรอวะ
ไปได้
ปกติเราเล่นสองพันเมตรตลอดเลยนะ
เออ
เนี่ยไปดูข้อมูลใหม่มาอีเวนต์มันจะมีอีกอีกอีกสี่จุดอีกสี่จุดคือสองพันเมตรจุดสี่แรก
อ๋อหนึ่งพันหนึ่งหมื่นเมตร
นี่อะไรเดี๋ยว
มันจะเป็นไว้แจ้ง
เฮ้ยช่วยดูข้างหน้าหน่อยนะว่ามีอะไรเฮ้ยเห็นข้างหน้าปะมันจะเป็นแบบว่าตึกสีเขียวอะเห็นปะแวะไหมแวะปะ
เห็นเห็นเห็น
แวะทุกที่อะ
แวะเลยแวะเลย
จิวจัด
แวะหมดอะจังหวะเนี้ยนี่อะไร
Stop engine ฮะ
อ่ะลงเฮ้ยมีซอมบี้มีซอมบี้แรงมาเปิด นั่นไงลูกซอง
เฮ้ยไม่มีใครลงได้เลย
มึงทำอะไรอยู่ตรงนั้นแต่แซงมึงมึงนั่งอยู่ในรถอะเออไม่ดิมึงมาลอยทำไมตรงนี้
เอ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาแสงหาย
ตั้งเจอกล่องเจอกล่อง
แสงหาย
รถรถขยับเองได้ปะ เอ้า เพื่อนผมนะฮะก็มีปืนลูกซองนะทุกคนซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราจะเก็บ ปืนนะครับทุกคน โอเค
ไหนปืน
เฮ้ยเอ้าทำไมทำไมปืนวางไม่ได้วะ
ลองลองใหม่เอ้ย
อ๋อเขาต้องเอาของออกก่อนแน่เลย
น่าจะใช่ใช่เหรอวะ
โอ้โหกี่บอกเนี่ยโอ้โหเซตสามก็บอก
แสงมันขึ้นมาวันนี้กูจะกินหมดเนี่ย
ขวดเขียวนี่คืออะไรวะ ซอสพริกก่อน
ไม่แน่ใจเอ้ยซอสพริกกู เออ
เฮ้ยเหลือซอมบี้เหลือซอมบี้หนึ่งตัว
เอ้ยรีบกิน มึงไม่ตายแสง
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงเอาของก่อนเอาของก่อน
ไอ้แสงมันคงกระพันแสง
กูปืนแล้วกูปืนแล้ว
มันยิงมาหาอีก
ไอ้เอ้าตายแล้วเหรอ
แม่งคงกระพันแสงยิงไม่ตายมันหนังเหนียว
หน้านะครับก็จะเป็นเอ่ออีเวนต์นะครับเราจะเป็นที่จะต้องแวะตรงนี้นะครับเพื่อเติมน้ำมันนะครับทุกคนมีเอ่อ นี่มันคืออะไร ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้กูบินได้กูบินได้
เอ้ย
หน้านะครับก็จะเป็นอีเวนต์นะครับทุกคน ถ้าเราถึงสองพันเมตรนะครับ
ไม่
ผมอ่านไม่รู้เรื่องนะครับทุกคนก็ แปล แปลอ่านลองแปลดูนะครับ โอเคครับก็จะมี ลูกบอลนะครับเอ้ยเอาจัดการไปอันหนึ่งแล้วเหรอ
เออเด็กเก่งเอ้ยมันจะทำกูมันจะทำกู
ยิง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 
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเหี้ยพอเวลาโดนยิงแล้วแม่งโดนกระเด็นว่ะ
แสง
ยิงยิงยิง
เฮ้ยทำไมปืนกูตกวะ
ได้ตัวหนึ่งโอ้ยเชี่ยกูโดนได้ ยิงครับยิงครับ
อืมอืมมันว่าอะไรมันเอ้ยมึงมาสู้กูไอ้น้อง
ได้ครับได้ครับ
กู
ลงกันนะครับ
หลบหิวกูหลบหิวแสงหลบหลบหลบ ปืนกูตกแล้วแสง
ยิงยิงยิง
เออ
ไม่รู้โดนป่ะนะครับ
กูโดนกู
โดนป่ะโดนป่ะ
ตายโดนโดนตายห่านะโคตรกากอะน้องเอ้ย เออมันยิงมาตรงไหนอะ
ไม่มีมันมีสีเหลืองด้วยข้างบนอ่ะ มีสีเหลือง ฮะปืน
อืมอืม
อ๋อปืนกระโตเอง
อืมตายโอ้โหโคตรกากอะไอ้น้อง มีเก่งกว่านี้ไหม กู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 คือพระเจ้าน้องเลย
เย้โคตรเก่งอ่ะ เก็บปืนก่อน
จะไป
โอเค
โอ้ย ไอ้แสงมานี่
น่ะน่ะ
กูเจอทิก
เฮ้ยยึดเคทิกว่ะ เก็บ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 
เอาตายน้อง
เฮ้เราได้ทิกแล้วนะฮะ ทิกสี่แล้ว
อย่าเตอร์
ป่ะป่ะเราก็จะจบกับเอ่อเห็นเพื่อนผมนะครับโปรดิวเซอร์บอกว่า มันมีเอ่ออีเวนต์นะครับสองอีเวนต์นะครับก็คืออีเวนต์สองพันเมตรกับอีเวนต์หนึ่งหมื่นเมตรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนหนึ่งหมื่นเมตรกันเลยนะครับเอาไปเลย let's go
จะเอาช่วงเนี้ยมากอแล้วก็ใส่เพลงไอ้เหี้ย เอ้า เออเอาเข้าไป Roblox
ทำไมวะ
หลุดเอ้ยกูไม่ได้หลุดกูหล่นหลุดจากรถเออเหมือนกันนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มากูได้เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
วัดแต่
เดี๋ยวแม่งตกน้ำมันน่ะไอ้สัตว์ ไอ้เฮ้ย
ตกได้เนี่ย
ตอนเย็นเอ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้
เออ
ไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ย
แต่
ไอ้เหี้ยเชี่ยไง โอ้ยเหี้ยรถตกไอ้สัตว์
A few moments later.
กูว่าเราต้องเดินไปไวเหี้ย เดี๋ยวลองถอดล้อดิ
ไม่อยู่ไม่รอ
ล้ออะไรนะ
อ้าว รอล่วงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเข้าไปไงเนี่ย จบเลยเหี้ยเอ้ยต้องเดินไปใช่ไหมเนี่ยไปเดินไปก็ได้
โอ้โหแล้วมึงดูทางข้างหน้าดิ
เหลืออีกหนึ่งพันเมตร
รถเป็นอยู่ปะเนี่ย
วิ่งไปเรื่อยเฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรวะ
นั่นดิ
มันคือจุดอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
จะบอกว่าให้เหินไปอะ
ไม่ใช่ อ๋อตรงนี้น่าจะใช่แล้วแหละ
ไม่ เอ้ยสัตว์เกือบตกไอ้เหี้ยเกือบตกระวังเกือบตกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเกือบตก เกือบตกอะ
เกือบตายแล้วไอ้
ดูดูดูทางให้ดีนะ ไม่มีช่องโหว่เว้ย
โอ้โหแล้วเราจะผ่านตรงนี้ไปยังไงวะเนี่ยจะต้องขับแบบค่อยๆขับจัดอะ
กูนึกว่าสะพานปกติไอ้สะพานเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไปได้ เฮ้ยอ่ะกูกูสะพานปกติอ่ะเข้ามาใกล้ๆ
เออเออเออ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเด็ เฮ้ยสวย
ได้อะไรอ่ะ
อันนี้คือจบ ก็อันนี้ไงตัว R I R ข้าง
อ๋อมัน
ข้างขวา
อีเวนต์เหรอหรือว่าอะไร
บนอ่ะ ใช่ แสดงว่าอันนี้เราคือเราจบแล้วเว้ย
จบปะล่ะ
เออจบแล้วไอ้เหี้ย
เชียร์สมบูรณ์ ใช่เหรอ
เพราะว่า ไอ้มุมขวาบนอ่ะที่จริงอ่ะมันขึ้นไปเลขหนึ่งทั้งสองอันเลยเว้ยแต่พอมาถึงตรงนี้มันหาย
เฮ้ย ดาวคาตานะไอ้เหี้ย
เออตายมึงอ่ะ
มาดูของบนกันนะครับ มีทาโก้มีทาโก้
กูว่า เนี่ยเริ่มตามใหม่ได้เลยเนี่ย กูกูเอากาแฟ เอาเฮีย
เอ่อผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันต้องไปถึงหนึ่งหมื่นหรือเปล่าครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะผมว่าน่าจะพอแล้วแหละเพราะว่าแบตผมครับเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทุกคน ก็ ถ้าที่ผมเล่นมานะครับ มันก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับสำหรับแมปนี้เป็นแมปอีเวนต์นะครับที่ ก็จะหมดในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็เราเลยมาเล่นเพื่อนนะครับ ก็อ่ะเพื่อนเดี๋ยวอ่ะจากลากันพูดคำว่าอะไร
อืมพูดคำว่า กูไปซีโอเกนอย่าลืมเป็นล็อตในนะ
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครสำหรับใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ด้วยความสมัครใจของคุณก็ได้ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ